อีกอย่างหนึ่ง มันมีการประวิงเวลาไม่มามอบตัวหรือไม่พบตำรวจทันทีหลังจากที่ เกิดเหตุนะครับ ประวิงเวลาทำไมนะครับ การแสดงความบริสุทธิ์ใจ มันจะต้องหาตำรวจแล้วก็ ต้องบอกรายละเอียดให้มากที่สุดหลังจากเหตุการณ์เพิ่งเกิดถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อสามปีที่แล้วรายละเอียดที่ให้มันไม่ละเอียดเท่าวันนี้นะครับ วันนี้ดูเหมือนจะมีรายละเอียด มากมาย โผล่ขึ้นมาละเอียดกว่าหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะครับ ตามธรรมชาติแล้วนะครับ มนุษย์เราจะจดจำรายละเอียดหลังจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ ละเอียดและ เห็นภาพชัดมากที่สุด ความทรงจำของมนุษย์เรานะครับ เราเรียกว่า working memory ครับ จริงๆแล้ว working memory เนี่ย หากเราไม่ได้สนใจที่จะจำมันอยู่ได้แค่แค่สามสิบ สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์มันสะเทือนใจมากๆเนี่ย เพื่อนเราหายไปตายไปเนี่ย เหตุการณ์นี้มันจะจำแม่นยำเลยนะครับ และการบอกเอ่อรายละเอียดควรจะบอกรายละเอียดเจ้าหน้าที่ตั้งแต่หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สาม ปีที่สามวันนี้ รายละเอียดมากที่สุดเลย ซึ่งมันแปลก
เริ่มจะแบบ ไม่โอเคกับสิ่งที่ถูกกล่าวหานะคะ เออเพราะว่าสิ่งที่คุณกล่าวหาเนี่ยคุณต้องไม่ลืมนะว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อคุณและไม่ทราบว่าฉันเคยทำอะไรให้คุณเหรอคะ คุณถึงต้องพูดในสิ่งที่ไม่จริงให้เขามาเกลียดฉันอะนะคะวันนี้ฉันขออนุญาตไม่อ่านคอมเมนต์นะเพราะว่า วันนี้ฉันต้องการแค่พูดสื่อไปถึงบุคคลท่านนั้นที่ออกมานั่งกล่าวหาฉันอยู่ได้ หลายวันละจริงๆค่ะแหม ดี เอส ไอ ให้เป็นที่ปรึกษาทำตัวเหมือนแบบฉันนั่งอยู่บนวอลแล้วฉันจะด่าใครก็ได้แบบนี้หรอ งงค่ะบอกตรงๆนะอย่าลืมเคารพสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งครับ วิญญูชนทั่วไปหรือคนปกตินะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราครับ ผมว่ามันยาก ที่จะ ไปปัสสาวะท้ายเรือด้วยท่าแบบนั้น อีกอย่างหนึ่งคนจะปัสสาวะ แล้วไปในท่ายากแบบนั้น ควรจะถอดชุดแล้วก็เตรียมตัวที่จะปัสสาวะ ไม่ใช่ ใส่ชุดเต็ม ใส่ชุด ใส่ชุดครบทุกชิ้น แล้วลงไปลองนั่งท่านั้นก่อน แล้วตก เขากำลังจะไปปัสสาวะ เขาน่าจะถอดชุดก่อน ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอครับ
แล้วก็เลิกมานั่งวิจารณ์คอลลาเจนในชั้นสแมัสของแซนค่ะนะ อืมฉันจะกระตุกกล้ามเนื้อมัดไหนบนหน้าอะไรยังไงสิ่งที่คุณวิจารณ์มามันไม่ถูกถ้าคุณมั่นใจว่ามีอะไรถูกเนี่ยนะ เอาตัวอย่างแบบมาแบบหลักๆสำคัญสำคัญมาที่มันสอดรับกับคำพูดที่คุณกล่าวหาเราอะ
ทีนี้เอ่อ คุณแซน ตอน เหตุเกิดใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาจำไม่ได้ว่าคุณแตงโมใส่ชุดอะไรแล้วก็ ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะครับ แต่มาวันนี้นะครับก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงที่ว่า เมื่อมี อาสาสมัครไปจำลองเหตุการณ์นะครับ จำลองเหตุการณ์คุณแซนบอกว่าเออเขาไม่ได้ใส่ใส่ชุดแบบนั้นถ้าจะทำต้องทำให้เหมือนอะไรแบบนี้คือนั่นแสดงว่าคุณแซนจำได้ใช่ไหมครับว่าตอนเกิดเหตุวันที่เกิดเหตุ คุณแตงโมใส่ชุดอะไร ส่วนที่จะโกหกมากที่สุด ผมขอ ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าพยานบุคคลเป็นพยานที่เชื่อถือได้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่า มนุษย์เรา มักจะมีอคติหรือมีการปลอมแปลงข้อมูลเปลี่ยนแปลงข้อมูลอยู่ตลอดเวลาและการที่มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย คนเดียว มันน่าจะง่าย ในการให้ปากคำตำรวจเพราะว่าแต่ละคนจะได้ไม่ต้องพูดไม่ตรงกันนะครับการให้คนเดียวรับบทว่าเห็นเหตุการณ์ง่ายกว่าในการสร้างเรื่องแต่แต่ในทางกลับกันนะครับ พิรุธ ทุกอย่างที่สังคมกำลังมองเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่คุณคนเดียวเพราะคุณเป็นบุคคลเดียวที่อ้างว่าเห็นคุณแตงโมคนสุดท้าย ผมรู้สึกว่าการแถลงข่าว วันแรกหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับเป็นการแถลงข่าวที่มีคุณค่าเป็นการให้ข้อมูลที่มีคุณค่าและเหมาะแก่การนำมาอ่านภาษากายมากที่สุดไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษากายของวันนี้ เพราะว่าการเชื่อมต่อเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกกับเหตุการณ์มันเบาบางลงไปแล้วนะครับ แรกๆเนี่ยฟุตเทจหรือคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์หลังจากเหตุเกิดแรกๆเนี่ยจะเป็นตัวมัดเลยว่าคุณพูดจริงหรือโกหกนะครับ วันนี้ที่คุณพูดความมั่นใจอาจจะมากขึ้นมากกว่าวันแรกเนื่องจากเวลามันผ่านไปนานและความผูกพันระหว่างคำพูดอารมณ์มันน้อยลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้สิ่งที่จะ ทำให้สังคมเกิดความสงสัยหรือคลายความสงสัยก็อยู่ที่ การแถลงแต่ละครั้งนะครับ ยิ่งพูดเยอะข้อพิรุธยิ่งมาก
มาสักอย่างหนึ่งให้ฉันดูสิหลักฐานที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้อะค่ะ นึกออกไหม เออนะคะจริงๆเพราะว่าแบบ มันหลายเรื่องเนอะที่ฉันโดนรุมอยู่ตอนเนี้ยอยากจะบอกว่ามันไม่มีเรื่องจริงเลยนะคะคุณเอ่อประชาชนทั้งหลายแต่ก็ตอนนี้มันก็จะมีบางส่วนที่เชื่อแซนบ้างก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจริงๆค่ะ แล้วก็มีส่วนที่โดนเขาจูงจมูกแล้วก็มาว่าแซนมาด่าแซน ซึ่ง แซนก็ไม่โกรธเขาหรอกเพราะว่า มีคนคอยมานั่งให้ข้อมูลนั้นอู้มีคนมาคอยให้ข้อมูลนั้นโน้นนี้แบบ
ก็คือข้อมูลที่เรากู้มาก็คือมันยังไงเจอยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า แต่ช่วงเวลานั้นนะตอนคดีเกิดขึ้นเนี่ยมีคนรู้ว่าคอมมือถือเนี่ยอยู่กับแจ็คอะล้วน
ใคร แล้วก็แจ็คก็ไม่ได้อะไรเลยส่วนมันจะได้อะไรหรือเปล่ามันก็มีแต่ เท่าทุนกับมีแต่กำไรถูกต้องปะถ้าไม่มีอะไรก็เท่าทุนถ้ามีข้อมูลก็กำไรแล้วจะมาอะไรอ่ะจะมากลัวนู่นกลัวนี่
จะกลัวเรื่องอะไร
หมายถึงมันเขาบอกว่าข้อมูลข้อมูลอะไรให้ระวังข้อมูลมันตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้หมด
ใช่ป่ะใครลบเมื่อไหร่เออ
ตรวจสอบได้ ได้หมดละ
ใช่ แล้วแจ็คเขาได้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 มือถือไปวันไหนล่ะโอ้ยได้ตั้งนานแล้วหลัง
สามปี
แม่หมายถึงว่า
หลังจาก
หลังจากเกิดเหตุเก้าสิบวันมั้ง
เก้าสิบวัน
อ่า
สามเดือน
สามเดือนเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรกันก่อนหน้านั้นก็ไม่เกี่ยวกับแจ็คใช่ป่ะมันมันมันสืบได้มันดูได้ว่าลบข้อมูลเมื่อไหร่เอาเข้าอะไรเมื่อไหร่
ไม่เกี่ยว แต่ตู่ ตอนเวลาเรากู้มาก็คือได้เท่าไหนก็เราเอามานำเสนอเท่านั้น
ข้อมูลผิดๆอ่ะ คือข้อมูลจากบางแจ๊กอะฮัลโหล คือคุณเอาอะไรมาเชื่อถือก่อน คุณต้องดูแหล่งที่มาของข้อมูลคุณด้วย ว่ามันเชื่อถือได้หรือเปล่า คนมันเป็นยังไงเมื่อสามปีที่แล้วมันออกมาด้วยสาเหตุอะไรอะถูกไหมอะคะ เจตนาของเขาคืออะไรอะมันบริสุทธิ์หรอ แล้วมันมีอะไรจริงบ้างจากบางแจ๊กไม่ใช่ว่ามีขบวนการดิสเครดิตเขานะคะ แต่เขาไม่มีเครดิตเพราะสิ่งที่เขาทำทุกอย่างมันไม่ถูก คุณต้องเข้าใจตรงนี้ให้ถูกอย่าบิดเบือนคำพูดด้วยวาทศิลป์อันสวยงามของคุณเลยค่ะ เออ คือที่สังคมส่วนใหญ่เชื่อคุณเนี่ย ข้อแรกเลยก็เป็นเพราะว่า วาทกรรมคุณเป็นเลิศกับอีกอย่างหนึ่งนะคะพิธีกรร่วมคุณเนี่ยนะคะ มีความสามารถพิเศษในการอวยจริงๆเห็นด้วยไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาอู้สนับสนุนไม่ลืมหูไม่ลืมไม่ลืมหูลืมตาเลยหาหาหาเก่งนะคะหาพิธีกรร่วมเก่งอิจฉาค่ะอิจฉาตรงนี้บอกเลยจริงๆเห็นด้วยเก่งอะไรอะไรก็โอ้ยพูดถูกไปหมดแบบโอ้ยหลับหูหลับตาอวยอะ
แล้วคนบนเรือนี่น่ากลัวน่าน่าเป็นห่วงนะ น่าเป็นห่วงเกิด จริงๆอ่ะรีบออกมาเถอะ รีบออกมาสู่ที่ที่แสงสว่างตอนเนี้ย นั่นซะ นะได้ได้ข่าวว่าคนบางบางคนเป็นคนก็ก็กลัวนะ
กลัวว่า
กลัวอันตราย อย่าไปกลัวเลย จะตายแบบไม่มันไม่รู้เปิดไปแต่ที่แน่ๆติดคุกชัวร์ถ้าไม่เปิด อืม
จริงค่ะเก็บกดค่ะเนี่ยเนาะ ไม่ได้ร้อนไม่ได้ดิ้นนะคะไอ้พวกคอมเมนต์ที่มาเขียนว่าแบบร้อนดิ้นนั่นนี่ไม่ใช่จ้ะโดนด่ามานานค่ะและไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องทนในในบางโอกาสที่มีเวลาว่างก็จะขอตอบตอบกลับบ้างในขณะเดียวกันที่เขาเขาพูดถึงฉันแบบ วันหนึ่งสามสี่เวลา ดีไม่ดีก่อนทานอาหารด้วยซ้ำอ่ะ เนาะเข้าใจฉันบ้างค่ะ ไม่เคยร้อนไม่เคยกลัว ฟังด้วยนะคะไม่เคยกลัวค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ใช่ว่าอยู่เหนือกฎหมายนะคะ
สรุปนะผมสรุปนะ รีบๆสารภาพเถอะให้มันจบจบ
อันนี้หมายถึง
ใครทั้งทุกคนน่ะใครใครก็ตามเนี่ยมาหา ดี เอส ไอ เขาซะจะเป็นห้าคนหรือจะเป็น
ค่ะ
เป็นข้าราชการอะไรเรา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 เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่แต่ถ้ายังจะไอ้นั่นต่อไปเราก็มีวิธีอย่างอื่น
อืม
แล้วนอกจาก คดีนี้แล้วเราตอนนี้มันก็ยังมี กฐินอีกอีกหลายหลายหลายองค์คือ เท่าเท่าที่ผมรู้มานะว่ามี จำเลยบางคนเขา ไปบ่นกับเพื่อน
อืม
นะว่าเขากลัว ที่ผมพูดที่พูดจริงนะผม
จำเลยบางคน อ่าหมายถึงคนคนเรือถูกไหมคะ
ใช่ไปบอกกับเพื่อนว่าเนี่ยเขากลัวเขากลัวอิทธิพลกลัวตายอะไรประมาณนี้แล้วพ่อแม่เขาก็กลัวด้วยจริงๆเขาร่ำรวยมากมายเขาจะไป เขาจะไปกลัวทำไมอะไรเงี้ย อ่าก็
ผู้ชายเหรอคะ
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้า ก็กลัวว่าเดี๋ยวสารภาพไปแล้วยังไงคดีมันก็ มันมันให้การในศาลอะไรประมาณเนี้ยอืม
เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่กลัวเข้าใจตรงนี้สมัยนะหลายๆคนน่ะ ที่ยังด่าๆคนอื่นอยู่อ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้คิดว่าคนอื่นทำอะไรไม่ได้ ก็ก็คิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะว่าทราบข้อเท็จจริง ว่าไม่มีไม่มีเรื่องแบบที่พวกเขากล่าวหาเลย นึกออกใช่ไหมก็เลยมั่นก็เลยไม่กลัวตรงนี้เลยค่ะเรื่องแค่นี้เลย นะไอ้ที่ร้อนเนี่ยตรงนี้อยู่ข้างนอกไงไม่ไม่ไม่มีแอร์อย่างเดียวที่ร้อนร้อนตัวไม่ คนที่มาเขียนเรื่องแบบร้อนตัวร้อนตัวเนี่ย ขออะไรใหม่ๆดีกว่าไม่เอาแล้วเพราะไม่ร้อนน่ะจะให้ร้อนอะไรอะคะไม่ได้ดิ้นด้วยอะ อ๋อ ลูกหมาดิ้นฉันไม่ดิ้นดิ้นเรื่องอะไร มีอะไรให้ต้องดิ้นเหรอคะ